เมื่อวันที่ 25 กันยายน พ.ศ. 2565 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ลงพื้นที่เพื่อป้องกันน้ำท่วม พ.ศ. 2565 โดยได้ทำการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่วางแนวกระสอบทรายเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากปริมาณน้ำ ณ บริเวณบ้านฝั่งตรงข้ามวิทยาลัยเทคนิค